Everybody ทุกคนกลับมาพบกับช่างเล็ก ซ่อมไล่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 นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ซอยสะพานคู่นะครับเทศบาล สี่สิบเก้า นะครับเราจะพาเข้าไปดู วัดวาอาราม ที่มีคน เคารพ เคารพบูชานะครับเยอะแยะมากมายนะครับ
วัดวัดโสธร
วัดโสธรนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะ แล้วเราจะพาไปดูกันนะครับ ซอยจะแคบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าซอยนี้มันเจริญสุดๆนะครับอันนี้ผมหลอกเล่นนะครับ ครับ ดูครับ ดูวิวไปครับ วันนี้อากาศร้อนมากๆครับผม ดูไปครับ อันนี้วัดได้อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับอีกประมาณห้าร้อยเมตรครับผม
พอเข้าซอยมาก็ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ ลืมบอกไปนะครับชื่อซอยสะพานคู่นะครับจะได้มาง่ายๆนะครับผม แต่ช่วงนี้ควรจะมาวัดน้อยนะครับผมเพราะว่ามีโควิด สองศูนย์หนึ่งเก้าระบาดอยู่นะครับ ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม คุณเห็นแล้วหรือยังคุณเห็นวัดแล้วหรือยัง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 
เรายังไม่เห็นเลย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 
ครับผมนี่ครับ ถึงแล้วนะครับผมวัดโสธรนิมิตนะครับ วัด ซึ่งที่มีคนมาเคารพบูเคารพบูชานะครับเป็นจำนวนมากนะครับผมนี่นะครับผม ไปดูนะครับ
เข้าไปขับรถข้างในได้ผมวะ น่าได้ โอ้
ครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะมากมายไก่กองมโหรีนะครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
โชคดีเฮงๆนะครับ ที่จอดรถ
ครับผม นะครับเราได้เข้ามาถึงตัววัดแล้วนะครับ
โอ้โห เราต้องไปทางนู้น ถ้าไปเยอะถ้าไปเยอะซ้ายคือเทศบาลเต็มเลยรอรับรถเราอยู่
เขามอง นี่นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นเทศกาลโควิดนะครับคนเลยไม่เยอะนะครับผมต้องรอหลังจาก โควิดซาก่อนนะครับ นี่ก็ยังพอมีคนมาปะปายนะครับผม นี่นะครับ เมนนะครับ
หอระฆัง
เฮ้ยหอระฆังครับขอโทษขออภัยครับพอดีไม่ได้เข้าวัดนานครับผมขออภัยครับขออภัยครับ
เออ
ตอนนี้ร้านคงร้านค้าก็ ปิดนะครับตามธรรมเนียมครับ โควิด สิบเก้า
พอจบคลิปเลย
ครับผม
ฝากฝากด้วย
ยังไงวันนี้ ยังไงวันนี้ก็พามาดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังจะพามาดูแบบเต็มรูปแบบนะครับผม ไงวันนี้ครับ
ฝาก
ช่างเล็กซ่อมไล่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 
ฝากฝากฝากช่องด้วย
ขอลาไปก่อนนะครับผม
ฝากช่องก่อนสิ
อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กดติดตามด้วยนะครับ
นั่นแหละ Subscribe นั่นแหละติดตาม
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับไปก่อนครับ